พิษรักทัณฑ์ซาตานตอนที่สิบเอ็ด คุณแม่คะ คือว่าพิงลืมของไว้บนห้องนะคะ ขอกลับขึ้นไปเอาก่อนนะคะ เพิ่งมานึกออกตอนที่เดินออกจากบ้านไปแล้ว ลืมอะไรเหรอลูก เดี๋ยวป้าให้เด็กขึ้นไปหยิบมาให้ก็ได้นะ ขวัญข้าวบอกกับลักษณารี อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณป้า พิงขึ้นไปหยิบเองดีกว่าค่ะ สาวน้อยบอกอย่างเกรงใจ ลืมเอง เธอเองก็ไม่กล้าใช้คนอื่นหรอกนะ มาอาศัยบ้านของเขาแท้ๆ ชุดนักศึกษาที่พับเก็บเอาไว้ รวมไปถึงโทรศัพท์นั่น ทำไมถึงได้ลืมเอาติดตัวลงมากันนะ ไปเถอะลูกไป เดี๋ยวแม่เดินเล่นรออยู่แถวนี้ก็ได้ จะว่าไป แก้วอยากไปน้ำตกท้ายไร่จังเลยค่ะ กรองแก้วยกแขนขึ้นมาเพื่อดูเวลา ยังมีเวลานะ พี่ข้าวพาไปหน่อยสิคะ พิงไม่ต้องรีบนะลูก แม่ขอไปรำลึกความหลังกับป้าเขาก่อน กรองแก้วจำได้ว่ามันเป็นที่ที่ร่มรื่นมากๆ และที่สำคัญ เธอเองก็โดนยิงตรงนั้น โชคดีที่อติวิทย์ขอตัวเข้าไปทำงานที่ไร่ก่อน ไม่อย่างนั้นเขาคงจะทำสีหน้าไม่ถูกแน่ๆ โรม มายืนทำอะไร มานี่สิลูก ขวัญข้าวเรียกระดิษที่ยืนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากลักษณารี คือว่าผมล็อกห้องไปแล้วนะครับ นี่มันเป็นข้ออ้างที่น่าขำที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ระดิษบอกกับตัวเองที่ยอมโกหกออกไป เรานี่นะ ห่วงห้องนอนหรือไงกัน ไหนว่าไม่ได้เป็นคนใจแคบ ถ้าอย่างนั้นก็พาน้องขึ้นไปก็แล้วกัน เสร็จแล้วก็พาน้องไปที่น้ำตกท้ายไร่ด้วยนะลูก ขวัญข้าวบอกก่อนจะแตะแขนของกรองแก้ว แล้วเดินไปยังท้ายไร่ ลักษณารีมองหน้าระดิษเม้มปากเข้าหากันแน่น ก่อนที่ร่างสูงจะเป็นฝ่ายเดินเข้าไปในบ้านก่อน เธอจึงต้องเดินตามเขาไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเดินขึ้นมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของระดิษ เขาก็เปิดประตูแล้วดันตัวเธอเข้าไปอย่างรวดเร็ว และไม่ลืมที่จะจัดการปิดประตูพร้อมกับล็อกมัน พี่โรม ไหนว่าล็อกประตูไปแล้วไงคะ ร่างระหงถูกดันติดกำแพง คำถามและความสงสัยถูกกลืนเข้าไปในลำคอโดยพลัน เมื่อร่างสูงตรงเข้ามากักตัวเธอ แขนเรียวถูกพันธนาการอย่างแน่นหนา ระดิษจูบเธอราวกับว่ากำลังจะดูดกลืนกินเธอไปทั้งตัว จูบอย่างเอาแต่ใจ ราวกับว่าเขากำลังโกรธเธออยู่ แล้วเธอทำอะไรผิดอีกล่ะ เพียงแค่ลักษณารีปฏิบัติตัวราวกับว่าเขาไม่อยู่ในสายตาของเธอ ความร้อนใจก็พุ่งพล่านจนทำตัวไม่ถูก เขาต้องการเป็นคนสำคัญ ถึงจะไม่อยากให้คนอื่นรู้ในตอนนี้ แต่ห้ามทำเหมือนกับว่าเขาไม่มีความหมายเด็ดขาด ทำเหมือนไม่ได้อยู่ในสายตาของเธอ บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ชอบ พอแล้ว พอได้แล้วค่ะ ร่างบางหอบสะท้าน มือบางรีบยันแผนอกแกร่งของรดิศเอาไว้ เมื่อชายหนุ่มถอนริมฝีปากออกมาอย่างช้าๆ เป็นอะไรไปคะ ทำไมถึงทำแบบนี้ พี่เป็นอะไรสำหรับพิงค์ ถามเสียงพร่าออกไป ในตาคมเข้มจดจ้องดวงตากลมโตที่เขาหลงไหลอย่างไม่ละสายตา พี่โรมก็คือคนรักของพิงค์ยังไงล่ะคะ คนที่พิงค์ยกหัวใจให้ไปทั้งหมด เธอไม่รู้ว่ารดิศเป็นอะไรไป แต่ถ้าเขาอยากจะรู้ เธอก็จะต้องทำตามที่หัวใจร้องบอก มือบางยกขึ้นประคองใบหน้าคมคายอย่างทนุถนอม ก่อนจะค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้าไปใกล้ แล้วบรรจงจุมพิษเข้ากับกลีบปากหนาอย่างแผ่วเบา แล้วจึงผละตัวออกมา แล้ว พิงเป็นอะไรสำหรับพี่โรมเหรอคะ บอกกันได้ไหม สิ้นคำถาม รดิศกวาดตามองใบหน้าหวานล้ำ และเผยรอยยิ้มชวนกระตุกหัวใจออกมา นิ้วหนาเกี่ยไล้แก้มใสเบาๆ ก่อนจะเลื่อนมาแตะที่ริมฝีปากบางของลักษณารี คำพูดมันไม่สำคัญ พี่อยากให้พิงค์ดูที่การกระทำดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นเมื่อคืนนี้ เราน่าจะรู้นะ ว่ามันมีคำตอบว่าอย่างไร พูดชิดริมฝีปากบาง คำว่ารักมันสำคัญแค่ไหนกัน ถ้าให้เดา ลักษณารีคงอยากจะได้คำตอบแบบนี้เสียมากกว่า ซึ่งเขาไม่เคยคิดจริงจังกับคำพูดไร้สาระพวกนั้น แต่ถ้าหากมีนัยยะแอบแฝง ก็คงยอมจำใจพูดออกไป พิง พิงไม่รู้หรอกค่ะ คนตัวเล็กหน้าร้อนเผากับสายตาจอมเจ้าเล่ห์ของชายหนุ่มที่ยืนทำหน้ากลุ้มกลิ่ม มีสักครั้งบ้างไหม ที่เธอจะชนะผู้ชายคนนี้บ้าง ลงไปดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคุณแม่สงสัยเอา อย่าพึ่งสิครับ เสียงทุ้มนั้นมีแววออดอ้อนจนร่างบางต้องเหล่มองด้วยความไม่ไว้ใจ มาอีรอบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ คนอย่างระดิษร้ายกาจจอมวางแผนจะตายไป หากลงทุนอะไรไปแล้ว เขาต้องการผลลัพธ์ที่ดีงามกลับคืนมา อะไรอีกคะ เธอถามอย่างไม่ไว้ใจ พรุ่งนี้ไปเที่ยวรีสอร์ทพี่นะ มาเจอกันที่ห้างก็ได้ แล้วนั่งรถพี่ไป นะครับ กุมมือบางเอาไว้ ก่อนที่จะยกขึ้นแล้วจะรดริมฝีปากเข้ากับหลังมือของคนตัวเล็ก ที่ยืนหน้าแดงอย่างตั้งใจ ช่วงนี้พี่ต้องทำงาน คงไม่มีเวลาว่างเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วล่ะ พี่รับเหนื่อย พี่ก็ต้องช่วยแบ่งเบาภาระ กลับกัน เธอคิดว่ามันน่าจะดีมากๆเลยล่ะ ยอมให้รดิศเอาเวลาทั้งหมดไปลงกับงานดีกว่า เจียดเวลาไปให้ผู้หญิงคนอื่นๆที่ไม่ใช่เธอ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคนนั้นล่ะ คนที่สามารถเข้านอกออกในได้ เพราะว่าอยู่ในฐานะเพื่อนสนิทของเขา นึกถึงตรงนี้ใบหน้างามมนแสงลง จนคนมองหัวใจกระตุกแปลกๆ เวลาที่ลักษณารีมีสีหน้าเช่นนี้ เป็นอะไรไป ลูบศีรษะคนตัวเล็กด้วยความเป็นห่วง ลำบากใจที่ต้องออกมาเจอพี่เหรอ ลักษณารีเงยหน้าขึ้น สบตาร่างสูงและส่ายหน้าเบาๆ ลำบากใจอะไรกัน รดิศไม่รู้หรอกเหรอ ว่าความจริงแล้ว เธอปรารถนาที่จะอยู่กับเขาในทุกๆวัน อยากเห็นหน้า อยากได้ยินเสียงของผู้ชายที่เธอรักจนหมดหัวใจ แต่เธอกลัว กลัวว่าหากผู้หญิงคนนั้นเข้ามา เธอจะกลายเป็นเงามืดเช่นเคย รดิศกำลังจะทิ้งเธอไปจริงๆ นี่คือคำที่กำลังวนเวียนอยู่ในสมองของเธอ การกระทำของเขานั้นมันแปลกไป ไม่โทรหา ถึงเจอหน้ากันก็แทบไม่มองหน้า มันเปลี่ยนไปจริงๆ ลักษณารีสัมผัสได้ถึงความห่างเหิน จนความกลัวบางอย่าง มันก่อกลุ่มหัวใจของเธอ เธอหวาดหวั่นว่าสิ่งที่แอบคิดเอาไว้ มันอาจจะเกิดขึ้นจริง หลังจากที่วันนั้นยอมตกลงไปที่รีสอร์ทของชายหนุ่ม จนมาถึงวันนี้ก็อาทิตย์กว่าๆได้แล้ว แม้แต่ข้อความสักข้อความก็ไม่ได้รับ ลองลอบถามละลินแบบไม่น่าสงสัย ก็ได้คำตอบว่าช่วงนี้รดิศสิงห์อยู่ที่รีสอร์ทอย่างเดียว นานๆถึงจะกลับบ้าน แต่ลึกลงไปกว่านั้นล่ะ เขาอยู่กับใครหรือเปล่า ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลายมาเป็นผู้หญิงที่คิดมาก และคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้เลยสักครั้ง แต่พอเรื่องราวมันเลยเถิด ความหึงหวงมันก็เพิ่มทวีคูณมาอย่างไม่น่าเชื่อ ที่สำคัญ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขายังไม่เป็นที่เปิดเผย หากรดิศทำตัวห่างเหินกันไปเช่นนี้ มันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน แต่เธอจะไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นแน่ๆ ใครจะว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่ตัว หรืออย่างไรก็ช่าง แต่เพราะว่าเธอรักเขา และที่สำคัญ เธอมอบทุกอย่างไปให้กับรดิศหมดแล้ว อีกไม่นานก็จะจบการศึกษา ถึงวันนั้นถ้ารดิศยังทำตัวแบบนี้ เธอจะเป็นคนบอกกับทุกๆคนเอง เขาไม่ได้ป้องกัน และเธอก็ไม่ได้กินยาคุมเหมือนกัน หากมันเกิดพลาดขึ้นมาแล้วเธอตั้งท้อง มันจะเป็นอย่างไร คนที่เสียใจที่สุดคงไม่พ้นบิดาและมารดาและก็พ่อเลี้ยงวสุ คุณตาที่รักเธอยิ่งกว่าอะไร คงทำใจไม่ได้แน่ๆและที่สำคัญท่านคงเอารดิตถึงตาย เธอไม่อยากให้มารดาของเธอและมารดาของเขานั้นต้องมาผิดใจกันเพราะเรื่องนี้ ยอมรับว่าเธอเองก็ผิดที่ยอมทอดกายให้ชายหนุ่มได้เชยชิม ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาที่สมควร แต่เพราะว่าเธอรักและก็ไว้ใจรดิตมาก คิดว่าต่อจากนี้ไป เธอคงไม่สามารถรักผู้ชายคนไหนได้เท่ารดิตอีกแล้ว น้องพิงลูก หนูดูเครียดๆนะ มีอะไรหรือเปล่าลูกเล่าให้แม่ฟังได้นะ แก้วโกโก้ร้อนๆถูกวางลงบนโต๊ะ กลิ่นหอมๆของมันช่วยทำให้ลักษณารียิ้มออก ไข่ชงก็ไม่อร่อยเท่ากับมารดาของเธอ ว่าไงคะแม่ไม่เคยเห็นน้องพิงค์เป็นแบบนี้เลยนะลูก กล่องแก้วทรุดตัวนั่งลงเก้าอี้ตรงข้ามลูกสาวของเธอ ลักษณารีนั่งเมอทั้งที่คิ้วขมวดเข้าหากันมาเป็นเวลานาน จนคนเป็นแม่อย่างเธอเองก็รู้สึกไม่สบายใจ คุณแม่คะ ถ้าพิงค์ทำอะไรผิดไป คุณแม่จะโกรธพิงค์หรือเปล่า ยกโทษให้พิงค์ได้ไหมคะ คนแรกที่เธอจะบอกคงไม่ใช่ใครนอกจากมารดาสุดที่รักของเธอ ครั้นจะบอกบิดาก็กลัวเหลือเกิน กลัวว่าท่านจะบุกไปหารดิตถึงที่บ้าน มันผิดร้ายแรงมากเลยเหรอน้องพิงค์ พอจะเล่าให้แม่ฟังได้หรือเปล่าคะ กล่องแก้วพูดออกไปท่าทีสบายๆไม่กดดันลูกสาว เพราะเกรงว่าลักษณารีจะเครียดหรือว่ากังวลจนไม่ยอมเล่าให้เธอฟัง บางครั้งการที่ลูกทำผิด มันไม่จำเป็นที่จะต้องดุด่าหรือว่าตำหนิเสมอไป แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าคนในครอบครัวควรจะช่วยหาทางออกสำหรับเรื่องนั้นๆควรจะพูดคุยและให้กำลังใจเขาควรจะดีกว่า เล่ามาเถอะจ้ะแม่ไม่โกรธหรอกเพราะว่าแม่เองก็เคยมีปัญหารุมเร้าช่วงอายุเท่าน้องพิงค์เหมือนกัน เราก็แค่ต้องผ่านมันไปให้ได้นะลูก คือคือว่าพิงค์กับเขา แค่จะบอกความจริงกับท่านทำไมมันถึงต้องอยากจะร้องไห้ออกมาด้วยนะ เธอกำลังกลัว กลัวไปทุกๆอย่างเลย หากบอกออกไปแล้ว แล้วท่านจะเกลียดเธอหรือเปล่านะรดิตจะขอเลิกกับเธอไหม หมายถึงผู้ชายคนนั้นคนรักของน้องพิงค์เหรอลูก กรองแก้วถามยิ้มยิ้มดวงตากลมโตของลูกสาวมีน้ำใสๆเอ่อคลอจนคนเป็นแม่รู้สึกสะท้อนในอก มันเจ็บแปลบๆที่เห็นลูกสาวที่รักมีอาการแบบนี้ อะไรที่ทำให้ลักษณารีเครียดถึงต้องร้องไห้ออกมาไม่ต้องกลัวนะคนดีของแม่ค่อยๆเล่าแม่อยู่ข้างๆน้องพิงค์เสมอ ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะร้ายแรงสักแค่ไหน ตอนนี้ลักษณารีต้องการที่พึ่ง หากคนเป็นแม่อย่างเธอไม่โอบกอดและปลอบโยนลูกแล้วใครล่ะจะมาทำหน้าที่นี้ คุณแม่คะพิงค์ขอโทษ ร่างบางลุกจากเก้าอี้แล้วคลานด้วยเข่าเข้าไปจนถึงตัวกรองแก้ว ซบหน้าลงกับตักของท่านแล้วปล่อยให้น้ำตาไหลรินลงมา เธอรู้สึกผิดและเสียใจมากที่สุด ทั้งคำพูดของท่านแววตาของท่านไม่มีความตำหนิมีแต่ความรักที่ส่งมาให้กับเธอ เขาทำร้ายน้องพิงค์เหรอลูก หรือว่าเขาไปมีคนอื่น มือบางลูบศีรษะบุตรสาวไปมาอย่างปลอบโยน ลักษณารีสายหน้าทางน้ำตา ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมามองคนเป็นแม่ พิงค์ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆพิงค์ คำคำนั้นมันติดอยู่ที่ลำคออยากจะบอกความจริงออกไป แต่อาการอ้ำอึ้งแบบนั้นก็ทำให้กรองแก้วพอจะมองออก เธอยกมือทาบอกด้วยความตกใจเล็กน้อย เพราะไม่คิดว่าลักษณารีจะทำลงไปจริงๆ ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจ แต่พอเห็นรอยจางๆที่ต้นคอขาวๆของลูกสาว มันก็ทำให้เธอเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า สิ่งที่ลูกกำลังจะพูดมันคืออะไร แล้วทำไมถึงต้องร้องไห้แล้วพร่ำบอกขอโทษเธอแบบนั้น น้องพิงค์ ท้องหรือเปล่า กล่องแก้วถามออกไป ในขณะที่คนฟังหน้าซีดเผือดจนตกใจจนต้องเบิกตากว้าง ไม่หรอกเธอคงไม่ท้อง หมายถึงตอนนี้นะนะ ผู้ชายคนนั้นคือใคร น้องพิงค์ต้องบอกแม่นะคะ ถึงแม่จะไม่ได้หัวโบราณแต่ว่าเรื่องแบบนี้แม่ควรจะรับรู้นะลูกนะ เราจะได้หาทางจัดการกัน มันก็จริงที่ยุคสมัยนี้มันอาจจะเป็นเรื่องปกติของหนุ่มสาว แต่ความจริงมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ลักษณารีทำผิดเธอต้องคุยกับลูก แต่ว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าลูกสาวของเธอกำลังตกใจและเสียใจ เธอกลัวว่ามันจะเตลิดไปกันใหญ่ อีกทั้งเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วเธอควรจะตั้งสติและจัดการให้มันดำเนินไปอย่างถูกต้อง รักกันชอบพอกันก็ควรจะเข้าหาผู้ใหญ่สิ ตอนนี้เธออยากจะรู้ว่าผู้ชายคนรักของลูกสาวของเธอนั้นเป็นใครกันแน่ น้องพิงค์บอกแม่มาค่ะ กรองแก้วแซงทำเสียงเข้มขึ้น ทำไมลักษณารีถึงได้ดูลำบากใจที่จะเอ่ยชื่อคนรัก เขาชื่อว่าโรมค่ะ เป็นลูกชายของคุณป้าขวัญข้าว เป็นพี่ชายของหนูรินเพื่อนของพิงเอง คนรู้สึกเสียใจบอกเสียงสั่นเครือ ลูกของพี่ข้าวกับพี่ปาย ไม่จริงนะ กรองแก้วครางเสียงแผ่วเบา รู้สึกหน้ามืดอยากจะเป็นลมขึ้นมา เมื่อลองมองถึงอนาคตใกล้ๆนี้ มันคงจะวุ่นวายแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่มากแน่ๆ คุณแม่อย่าเพิ่งบอกคุณตานะคะ พิงกลัวว่าท่านจะทำอะไรผีผลาม กอดเอวมารดาซบหน้าลงบนตัก มันไม่ได้โล่งใจอย่างที่คิดเมื่อบอกออกไป ท่าทางของท่านดูตกใจมากเมื่อเธอบอกว่าผู้ชายคนนั้นคือรดิศ ยังไงก็ยังบอกไม่ได้ แต่ก็ต้องบอกคงไม่ใช่ตอนนี้ น้องพิงค์แม่คงต้องคุยเรื่องนี้กับคุณป้าเขา ยังไงผู้ชายคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบน้องพิงค์ เธอพยักหน้าอย่างเศร้าๆ เธอต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมหัวใจข้างในมันกำลังกลัวกันนะ รดิศจะว่าอย่างไร หากรู้เรื่องนี้เข้า ขอโทษค่ะคุณแม่ พิงค์เป็นลูกที่ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ลักษณารีกราบลงบนตักของมารดาด้วยความเสียใจ ถึงท่านไม่ดุว่า หรือว่าตำหนิเธอ แต่ก็พอรู้ว่าข้างในใจของคนเป็นแม่คงจะเสียใจ และผิดหวังกับเธอมากแค่ไหน น้องพิงค์ฟังนะลูก ทุกคนย่อมผิดพลาดกันได้ค่ะ น้องพิงค์อย่าคิดมากนะ เดี๋ยวจะเครียดเอาเปล่าๆ จับมือแล้วเขย่าเบาๆ ส่งยิ้มให้กับลูกสาวด้วยความรัก แม่เองก็ไม่ใช่ลูกที่ดีสักเท่าไหร่ พ่อกับแม่ก็ชิงสุกกันก่อนหามเหมือนกัน อย่าไปบอกคุณตาเขาล่ะ กรองแก้วกระซิบบอกลูกสาวเสียงเบาๆ พิงรักคุณแม่มากนะคะ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง แล้วก็เรื่องนั้น สัญญาค่ะ ว่าจะไม่บอกคุณตาแน่นอน ลักษณารีดูมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเมื่อครู่ กรองแก้วคิดแล้วก็แอบยิ้มออกมาอย่างเศร้าๆ ความจริงแล้ว เธอกับสามีมีความสัมพันธ์กันทางกายก่อนวันแต่งงานสามวัน นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดเหมือนกัน แต่ตอนนั้นกำหนดวันแต่งงานแล้วก็เตรียมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว แต่สำหรับลักษณารี เธอจะมั่นใจได้อย่างไรว่า ลูกชายของขวัญข้าวจะรักและจริงใจ ขนาดคบกันยังไม่เคยมาหาบิดามารดาของฝ่ายหญิงเลยสักครั้ง แล้วนี่เลยเถิดไปถึงขั้นนั้นแล้ว จะให้เธอปล่อยไป เห็นทีคงจะไม่ได้ แล้วก็มั่นใจว่าครอบครัวของอีกฝ่ายก็ยังไม่รู้เรื่องราวถึงความสัมพันธ์ของลูกชายตัวเองกับลูกสาวของเธอเหมือนกัน เพราะตั้งแต่วันที่ลูกไปค้างที่บ้านนั้นก็ทำให้เธอได้มีโอกาสคุยโทรศัพท์กับขวัญข้าวบ่อยขึ้น และทางนั้นก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ จะมีก็แต่เอ่ยปากชมว่าลูกสาวคนสวยของเธอนั้นดูเรียบร้อยไม่เหมือนกับเธอช่วงวัยรุ่นเสียสักเท่าไหร่ หวังว่าคงจะไม่เกิดเรื่องวุ่นวายใหญ่โตเหมือนกับครั้งนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นคนที่เสียใจที่สุดคงไม่ใช่ใคร นอกเสียจากลักษณารี ร่างบางทิ้งตัวลงนอนกับฟูกขาว หลับตาลงอย่างอ่อนล้า ไม่รู้ว่ามารดาจะโทรคุยกับทางขวัญข้าวหรือยัง ที่กลุ้มใจที่สุดก็คือรดิตจะว่าอย่างไร แล้วอีกหนึ่งคนก็คือรรินเพื่อนรักของเธอ ถ้าหญิงสาวรู้เรื่องที่เธอปิดบังเขา รรินจะโกรธหรือว่าเกลียดเธอหรือเปล่านะ นี่เราทำถูกแล้วใช่ไหมที่บอกคุณแม่ไปแบบนั้น ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ก่อนจะควานหาโทรศัพท์ นิ้วบางกดปลดล็อกโทรศัพท์เลื่อนหารายชื่อคนที่ทำให้หัวใจ ว้าวุ่นแล้วก็กดโทรออกไป พี่โรมคะ คนตัวเล็กเริ่มยิ้มออกเมื่ออีกฝ่ายรับโทรศัพท์เธอ หลังจากที่ไม่ได้คุยกับเธอจนทำให้เธอคิดมากเป็นตุเป็นตะ กลัวว่าเขาจะทิ้งเธอไปเมื่อได้ร่างกายของเธอไปแล้ว เป็นอะไรนะเสียงของพิงฟังดูไม่ดีเลย ถ้อยคำที่ดูห่วงใยนั่นทำให้ลักษณารียิ้มกว้าง อย่างน้อยๆเขาก็ยังดูเป็นห่วงเธอ ช่วงนี้งานที่รีสอร์ทยุ่งๆเลยไม่ได้โทรหาพิง พิงเข้าใจค่ะ พี่โรมโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นเธอควรจะบอกระดิษดีหรือเปล่าเรื่องที่เธอบอกความจริงกับมารดาไปแล้ว หรือว่าควรปล่อยให้มารดาของเขาเป็นฝ่ายพูดเองนะ คิดถึงจัง เสียงทุ้มบอกคำออดอ้อนกับปลายสาย คำพูดแค่นี้ก็เรียกความร้อนมาติดอยู่บนแก้มของเธอได้เป็นอย่างดี ลักษณารีไม่อยากจะคิดว่า หากวันหนึ่งระดิษไม่ใหญ่ดีเธอแล้วเธอจะทำใจได้หรือเปล่า ความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นในใจตะโกนร้องออกมาบอกว่าไม่ เธอไม่ยอมสูญเสียเขาไปเด็ดขาด เธอรักเขา และรักที่จริงใจที่ชายหนุ่มเคยพูดนั้นมันก็คือคำตอบทั้งหมด พิงค์ไปหาพี่โรมได้หรือเปล่าคะ พิงค์อยากเจอพี่โรม แต่ลักษณารีคงไม่รู้ว่านั่นมันคือกับดักของชายหนุ่มมากเล่ ระดิษเหยียดยิ้มอย่างพอใจ เมื่อหญิงสาวติดกับดักตามแผนของเขา พี่อยู่ที่รีสอร์ทมาถูกใช่หรือเปล่า อาชายไม่อยู่ค่ะ พิงอาจจะขับรถไปเอง วันนี้ชาติชายเป็นคนขับรถพาพ่อเลี้ยงวสุไปออกงานเลี้ยงที่ข้างนอก กว่าจะกลับก็คงจะดึกๆ ส่วนมารดาของเธอนั้นไม่รู้ว่าช่วงเย็นๆจะออกไปดูร้านที่โรงพยาบาลหรือเปล่า หรือว่าจะให้พี่ไปรับล่ะ ไม่อยากให้ขับมาเอง รดิศบอกกล่าวอย่างเป็นห่วง ถึงจะอยากกินของหวานล้ำสักเพียงใด แต่เขาก็กลัวว่าลักษณาลีจะหลงทางแล้วเกิดอันตรายขึ้นได้ พี่โรมยุ่งอยู่นี่คะ พิงอาจจะขับไปเองก็ได้ ลักษณารียิ้มแก้มแทบปลีเมื่อมองเห็นร่างสูงยืนหันหลังอยู่ แผ่นหลังอันแข็งแรงนั่นมองแวบเดียวก็รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ กลิ่นกายของชายหนุ่มในคืนแสนหวานนั้น มันยังคงเป็นที่จดจำของเธอเสมอมา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอหน้ากันมาพักหนึ่งก็ตาม ยอมรับเลยว่าทั้งโหยหาทั้งน้อยอกน้อยใจในตัวผู้ชายคนนี้ แต่จะให้ทำอย่างไรได้ล่ะในเมื่อเธอยกหัวใจทั้งดวงให้กับรดิศไปหมดแล้ว นึกว่าจะหลงแล้วเก่งเหมือนกันนะเราน่ะ ร่างบางลงมาจากรถยังไม่ทันได้โต้ตอบอะไรกลับไป ก็ถูกอ้อมกอดอันแข็งแกร่งกอดรัดเอาไว้แน่น คิดถึงจังเลยครับ น้ำเสียงติดแหบพร่าทำให้ความน้อยใจที่ล้นอกค่อยๆมาลายหายไปอย่างน่าเจ็บใจ แต่มิวายอยากจะประชดประชันให้รดิศนั้นรับรู้ถึงความรู้สึกที่อึดอัดจนแทบจะบ้าของเธอ คิดถึงกันแต่ก็เงียบหายไปเลยนะคะ ถ้าพิงไม่โทร เสียงหวานเป็นอันต้องชะงักลงเมื่อคนตัวโตใช้นิ้วแตะปากเรียวบางเอาไว้และขมวดคิ้วเข้าหากัน ราวกับว่าไม่ชอบคำพูดของหญิงสาวสักเท่าไหร่ ไปที่ห้องของพี่ก่อนดีกว่า ตรงนี้คงไม่เหมาะ รดิศพูดเสียงขรึมก่อนจะรีบเดินจูงมือร่างบางไปยังห้องพักด้านบนของตัวเอง คนในปกครองคงไม่เท่าไหร่เพราะคงไม่กล้านำเรื่องพวกนี้ออกไปพูดกันข้างนอก แต่จะรำคาญใจหากมีแขกบางคนที่อาจจะรู้จักครอบครัวของเขา หรือแม้กระทั่งครอบครัวของคนตัวเล็กแล้วไปพูดกันอย่างสนุกปากมันคงไม่ใช่เรื่องดี และที่สำคัญ ลักษณารีจะเป็นฝ่ายเสียหายเอาได้ ทานอะไรมาหรือยังครับรดิศทิ้งตัวนั่งลงข้างๆร่างบางหลังจากที่พาเข้ามาในห้องพักของตัวเองแล้ว ไม่ลืมที่จะยื่นแขนออกไปและโอบเอวบางรังเข้าหาตัว จมูกโด่งคมสันคอเคลียพวงแก้มอิ่มด้วยความโหยหา ทั้งที่บอกกับตัวเองว่า ลองทิ้งระยะห่าง ให้หญิงสาวเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาเองแบบนี้ แต่ทำไมร่างกายของเขา มันถึงได้ทุกข์ทรมานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ครั้นจะออกไปหาความสำราญปลดปล่อยความอัดแน่นในกาย มันก็ไม่เหมือนกับเธอคนนี้ สุดท้ายก็ต้องผละจากเรือนร่างหญิงอื่น ทิ้งให้กิจกรรมพวกนั้นหยุดกลางคันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ยังค่ะ ทานอะไรไม่ค่อยลง พี่โรมเงียบไปแบบนี้ พิงคงอิ่มหนำสำราญมั้งคะ ใบหน้างามล้ำงองำเล็กน้อย แต่ก็ยอมปล่อยให้รดิศคลอเคลีย ขอโทษครับ แต่ว่าพี่งานเยอะจริงๆ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว พิงก็รู้พี่ต้องคอยดูแลทุกอย่าง ไหนจะช่วยแบ่งเบางานของพี่รับมาดูด้วย ความจริง พิงจะโทรมา พี่ก็ดีใจ หรือว่าขับรถมาหาที่รีสอร์ทพี่ก็ไม่ว่า ค้างคืนก็ยังได้เลยพี่เต็มใจ ปลายนิ้วเรียวแสนซุกซน เริ่มเลื้อยเข้าไปใต้เสื้อบางอย่างห้ามใจเอาไว้ไม่อยู่ พี่โรมทำตัวดีๆสิคะ ที่พิงมาก็เพราะว่า เสียงหวานถูกดูดกลืนหายเข้าไปในลำคอ เมื่อคนเจ้าเล่ห์จุบปิดปากไม่รีรอ หรือว่าปล่อยให้โอกาสร่างบางได้ตั้งตัวเลยสักนิด มันไม่ใช่เรื่องยากกับการที่จะทำให้ผู้หญิงคนนี้คล้อยตามไปกับความเร่าร้อน ที่เขาบรรจงสร้างมันขึ้นมา เขาต้องการลักษณารีมากในตอนนี้ ระยะเวลาที่ยอมอดกลั้นใจตัวเองก็เพื่อสิ่งนี้นี่แหละ สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่หวังเอาไว้ เมื่อเหยื่อวิ่งเข้ามาติดกับเสียเอง ผลลัพธ์ครั้งนี้มันทำให้เขารู้คำตอบว่า ลักษณารีก็ไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่น เธอเองก็มีความต้องการเรื่องอย่างว่าเหมือนกัน และเขาจะทำให้หญิงสาวเป็นฝ่ายอ้อนวอนร้องขอด้วยตัวเอง อาบน้ำกันเถอะนะ พี่ร้อน จบไปแล้วนะคะสำหรับพิษรักทัณฑ์ซาตานตอนที่สิบเอ็ดเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะตอนนี้เนี่ยแม่นางเอกของเราก็รู้ความจริงแล้วนะคะว่าอีตาโรมเนี่ยคือแฟนของลูกสาวของตัวเองนะคะแล้วก็มีเรื่องอย่างว่าเกิดขึ้นไปอีกแล้วนะคะทุกคนน้องพิงของเราเนี่ยเรียกได้ว่าหน้าตีจริงๆนะคะแต่ก็พอรักล่ะเนาะก็เลยยอมทำทุกอย่างส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ